ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดลูกศิษย์ทุกคนครับ คลิปนี้เรามาเรียน vocab ของ HSK ภาษาจีนกัน สามคำนี้นะฮะคำแรกคือ 一点儿一点儿ลูกศิษย์ทุกคนครับ พยายามฟังเสียง老师นะฮะพินยินเนี่ยเราจะใช้คอมพิวเตอร์ในการใส่ให้นะฮะ ดังนั้นมันอาจจะไม่ตรงมากและไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ一点儿一点儿ตัว 儿ตรงตรงงอลิ้น一点儿一点儿นะซึ่งแปลว่าเล็กน้อย ใช้ไงครับ我有一点儿饿了我แปลว่าฉัน有คือมี一点儿คือเล็กน้อย饿แปลว่าหิว了แปลว่าแล้ว我有一点儿饿了ฉันเริ่มหิวแล้วอ่ะฉันเริ่มหิวนิดนึงละฉันหิวนิดนึงละฉันหิวเล็กน้อยอ่ะนะครับนะจำให้ได้นะฮะคำต่อไปครับ衣服衣服นะแต่ในนี้ใส่พินให้衣服นะฮะอ่ามันก็อาจจะไม่ค่อยถูกต้องสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะต้องอ่านว่า衣服衣服นะฮะเสื้อผ้าครับใช้ไงล่ะครับ这件衣服很漂亮นะครับแต่ไงฮะแปลว่าอะไรครับ这คือนี้件คือตัว衣服แปลว่าเสื้อผ้า很แปลว่ามาก漂亮แปลว่าสวยใช่ไหมครับ这件衣服很漂亮แปลว่าเสื้อตัวนี้สวยมากนะครับต่อไป医生医生หรือ医生นะครับ医生แปลว่าคุณหมอฮะหมอนะครับใช้ยังไงครับ我爸爸是医生我爸爸是医生นะฮะซึ่งแปลว่าอะไรแล้วสิครับ我แปลว่าฉันป้าบาแปลว่าคุณพ่อครับ是แปลว่าเป็น医生แปลว่าหมอพ่อของฉันเป็นหมอคะนะคะโอเคนะลูกศิษย์ครับคลิปนี้เราเรียนรู้อยู่สามคำเรามาทบทวนหนึ่งรอบ一点儿一点儿衣服衣服医生医生ถ้าลูกศิษย์เรียนถึงตรงนี้นะฮะหากคลิปนี้มีประโยชน์ทำให้ลูกศิษย์ได้ความรู้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ